ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
พระครูแจ้ ทำบุญครั้งใหญ่ แจกข้าวสารและเงินสด วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ได้รับผลกระทบช่วงโควิด 1,000 คัน พระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี สมุทรปราการ และข้าราชการตำรวจสภ.บางพลี ร่วมกันแจกข้าวสารถุงละ 5 กิโล พร้อมด้วยเงินสด 300 บาทให้แก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ในเขตพื้นที่อำเภอบางพลีจำนวน 1,000 คน รวมเป็นเงินกว่า 300,000 บาท เพื่อช่วยเหลือคนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางพลีคอยจัดการจราจรอำนวยความสะดวก พระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณหรือพระครูแจ้ได้กล่าวว่า วันนี้เป็นวันที่ 9 เดือน 9 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสียชีวิตของโยมแม่ ทางวัดจึงจัดพิธีทำบุญครั้งใหญ่ แจกข้าวสารให้แก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างจำนวน 1,000 ถุง และเงินสดจำนวน 300 บาท นอกจากนี้ยังแจกถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วมบ้านเรือนอีกจำนวน 1,000 ถุง พร้อมทั้งมอบเงินสดให้ครอบครัวละ 1,000 บาท ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด